คำต้องห้ามพี่บอลหลับตาจ้ะ อุ๊ย คำนี้เธอโดนแน่ง่ายมากไงเธอก็พูด เตรียมตัวเฮ้ยแอบดูเหรอ
<laughs> ขอโทษ
พี่บอลแอบดูในกล้อง
ฉันเผลอไปมองปกติฉันชอบดูมอนิเตอร์ไงว่ามันตรงหรือเปล่า
ไป
กินข้าวแล้วยังครับ
กินแล้วเธอล่ะ
สบายสบาย
เฮ้ยเมื่อกี้เราตอบกินแล้วน้ำเสียงที่ไพเราะเธอก็พูดให้มันเพราะๆหน่อย
อ่าฮะ
พูดที่มีหางเสียง
ฮะ
เฮ้ยพูดที่มีหางเสียง
เจ้าฮะไงไม่เคยดูเหรอเธอพูดเพราะๆหน่อยสิ
อะไรนะพูดอีกทีดิ
พูดเพราะๆหน่อยสิ
โอเคโดนแล้ว เพราะ
เธอรู้หัวยังอ่ะ
คำว่าคะ
ดูใช่ปะ
อ้าวอ้าวมันค่ะนี่เมื่อกี้ฉันพูดคะ
ก็ไม่ได้
เอาไม่ได้เมื่อกี้ฉันพูดว่าคะแต่อันนี้คือค่ะไม่ได้แต่ฉันได้หนึ่งคะแนนนะเพราะฉันไทยเพราะว่าเธอเธอโอนคิวรอบที่สองหลับตาจ้ะ
อืม จ้า
รอบที่สองไป
อยากไปเที่ยวเออ
อยากไปอะไรเออไหวป่ะไหวหรือเปล่าน้องพูดให้พี่ถูกถูก
อยากไปอยุธยาอีกปะ
ต้องการจะไป
ทำไมอ่ะ
มีให้ไหว้พระ
<laughs> แล้วถ้าจะไปชลบุรีอ่ะอยากไปอีกไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากไง
ทำไมล่ะ
ก็ไม่อยาก
เพราะอะไรล่ะ
ไปไม่ไหว
ทำไมไปไม่ไหวฉันไม่คนขับรถทำไมไปไม่ไหวฉันไม่คนขับรถ
พี่บอลพูดแล้วทำไมไปไม่ไหว ไหวค่ะ
ทำไมแค่รอบนี้ฉันอ่อนจังวะ
สองคะแนนอันนี้ไม่รู้เลย เคยอ๋อแบบเคยไปมาแล้ว
เออไม่พูดล่ะโอ้โดนเขาแตงแท็ก
รอบที่สามไป
ถ้าเราร้องเพลงเนี่ย ได้ไหม
ลองเพราะหรือเปล่าล่ะ
เพราะ
เพราะอะไร
<laughs> ไม่ชวนคำเฉยเลยเกือบแล้วไม่เธอบอกเราก่อนสิว่าเราร้องเพลงแล้วเธอจะแบบฟังไหม
อะไรนะพูดอีกทีดิ
จะฟังไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ไง
ทำไมอ่ะ
ร้องเพลงแล้วทำอย่างอื่นได้อีกไหม
ร้องไห้
ร้องไห้ร้องไงต่อ
อย่างนั้นแหละกรุณาฟังฟังต่อสิ
ไม่ชอบ
เอา
ไม่ชอบร้องเพลง
งานอดิเรกเธอคืออะไรอ่ะ
นอนดูซีรีส์
เหรอ
แล้วเธอล่ะ
มาทำอะไรอีก
เธออะไรนะเมื่อกี้พี่บอลพูดแล้วและทำอะไรอีก
มาทำอะไรอีก
กอคลิปได้และทำอะไรอีก
แล้วทำอะไรอีก
และทำอะไรอีกเธอพูดอย่างนี้และทำอะไรอีก
และก็และ
เธอแพ้สามศูนย์เธอแพ้เกมนี้ฉันไม่รู้คำว่าอะไรละ ฟังโหเกือบละ
พูดตั้งหลายรอบแล้ว รอบนี้ไม่ไหวแล้วอ่อนจริงๆเลย
สามศูนย์ครับพี่น้อง